ที่ว่าบ้านเมืองเฮา
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายปูสิพากิน เม็ดบัว บำรุงหัวใจสำหรับพวกผู้สูงอายุเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเด้นี่เม็ดบัวนี่ บำรุงหัวใจสำหรับพวกผู้สูงอายุค่ะ นี่
ความสามัคคี
บางคนบ่กินเดะแต่ยายปูมักกิน
ศีลข้อสี่
เล็บบ่มีแล้วล่ะแต่มันก็แกะได้อยู่หั้นเดะข้างในมัน
ศีลข้อสี่ถ้ารักษาบ่ดีมาได้หลายอย่างมาทั้งการ
แซ่บๆ มาเด้อมากินนำกัน
จากการเว้ากันนี่รักกัน ก็คืออยู่ในข้างกัน
บำรุงหัวใจ
แบบเราดูแลกันเบิด แล้วก็ยิ่งดื่ม
ของผู้เฒ่า
ดื่มสุรามอมเมามันศีลข้อสี่ แต่เขาอยากบ่อยากให้ทะเลาะวิวาทกันเขา เอามักแตกมาใส่มาแตก
ยายปูซื้อกินเบิดแท้ละ
ที่ว่ายายปู่ไม่หงการงานดีเฮาค่อยบ่ทะเลาะเว้าแว้งกัน
อันใดที่ว่ามี
นินทากล่าวร้าย
ต้นอ่อนนำให้มีประโยชน์เดี๋ยว
ทุกอย่าง
ยายปูสิเอาให้เบิ่งต้นอ่อนต้นอ่อน
ข้าราชการ
ว่าเจ็ดคลิปสั้นก็บ่ได้ดอก ต้นอ่อนเขียวๆเห็นบ่ค่ะ
กับแรงถ่ายงาน
เดี๋ยวเด้อ
บ่ต้อง
หั่น
ไป
ต้นอ่อนอันนี้มีประโยชน์เด้อค่ะนี่นี่
ถ่ายงานเฮาไว้เสียใจ
มีประโยชน์
มีเรื่องมีราวมาเฮา
ต้นอ่อนเนี่ย
ถ้าเราบ่ถ่ายงานเฮาไว้นี่ โอกาสเฮาสิเกิดเรื่อง
มีรสเค็มมีรสขมนิดนึง
ถ่ายงานไว้หมายความว่า บ่งบอกถึงว่าเฮาเรียนมาเฮารู้ มันบ่เป็นการเสียเปรียบเพราะมันเป็นการบ่งบอกถึงว่า
ปวดแข้วแต่ว่าครั้งนี้กินได้ ครั้งนี้ปวดเบิด แต่ก็อย่าหัวมันเพราะว่าเรากินยาแก้ปวดเอา
นี่ล่ะก็ตายจั่งซี้ล่ะก็เลยคิดเห็น
อย่าลืมว่าตัวนี้มันนี่
พระพุทธเจ้า
มีประโยชน์ที่สุด
มันทะเลาะกันมันบ่มีความสามัคคี พระพุทธเจ้าก็เห็นญาติทะเลาะกันก็เลย
บางคนชอบเอาทิ้ง เอาต้นอ่อนเขียวๆนั่นทิ้ง
แต่ว่ามัน
ต้นอ่อนเขียวๆจะเกิดใน
ไปไสก็
กระเทียมอิหยังก็ดี
ถ้าบ่มีความ
ดีเบิดดีเบิดเห็นไหมนะ
ไปไสก็ บ่ดีบ่อยากแต่ความพินาศ คนเมืองเฮาพินาศมาหลายแล้วเด้อันนี้ของเฮา บ่ได้เว้าเรื่องการ
อยู่บ้านจั่งซี้ล่ะ
ว่าเขาได้
ผู้เฒ่า
เอาใจเขามาใส่ใจเรารักษา
สิ้นเสียงเว้าแม่นนอน
กัน
สิ้นเสียงเว้าแม่นนอนพอนอนตื่นขึ้นมามากิน
เขาถึงธรรมแล้วเขาสิเห็นแม้กระทั่งเรื่อง
กินแล้วก็พักผ่อน
เด็กผู้อยากให้เดี๋ยว
ออกกำลังกาย
เด็กผู้ การปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวมื้อนี้ยายปูจะออกกำลังกายอยู่
มื้อใดที่จิตเฮาใจ
การออกกำลังกายมีหลายหลายที่ไปอบรมมา
มื้อนั้นล่ะ แต่ว่าการที่เห็นดอกจิต
แต่ว่ายายปูจะเอาแต่สาระน่ารู้
คนธรรมดา
สำหรับสุขภาพผู้สูงอายุ
ตายคือเก่า แต่ว่าเฮาสิ มองเห็น
บ่ว่าการออกกำลังกายบ่ว่าการ ทุกอย่าง
เห็นทาง ในลักษณะคือพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าไว้ว่า
อย่าลืมเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน
ว่าแต่สิได้คืออริยสัจสี่ ถ้าเราเข้าถึงธรรมอีหลีอีหลีนี่เรา
ไผใกล้หม้องใดหากินอยู่บ้านได้
ดวงจิตของเราสิเป็นเราตลอดถามว่ามันแม่น
ไหลมัน
ลองปฏิบัติเบิ่งปฏิบัติบ่ให้
บ่แม่นไหลมันไหลบัว
เกิดการ
สามารถตำส้ม
ถ้ามื้อใดที่เราบ่ถือเราไป
เดี๋ยวห่าลางมื้อ ให้ยายปูไปเบิ่ง
ต่อไป
มดแดงอยู่ตลาดก่อนเด้อ
เอามาให้เบิ่งว่า
ถ้ามีตัวเป็นแม่มัน
มื้อใดที่จิตเราขาวขาวสะอาด
ยายปูสิพา ตำเมี่ยง
เห็นแล้วบ่แม่นว่าเรา
ใส่มดแดงโตมันนั่นนะบ่แม่นอิหยังบ่แม่นไข่มัน
มีในเท้า
ใส่โตมันเรียบร้อยแล้ว
เกิดแก่เจ็บตาย
ใส่ตะไคร้
ไปได้
มะขามเปียก เป็นยาบำรุงเลือด
บ่ละ แต่ว่าการพัฒนาคน เราก็
อย่าลืมเด้อ
ตอนนี้ยายปูก็เริ่มต้นตั้งแต่ว่า
มีประโยชน์มากหลายสำหรับผู้สูงอายุ บำรุงหัวใจ